นี่คืออาหารเช้าครับ นี่คืออาหารเช้าของลูกสาว เป็นไง หิวยังไหนๆดู น่าสวยๆก่อน โอ้โห สี ผมไม่ไม่รังเกียจสีมันหรอก ทีเนี้ยหน้าตา โอ้โห สีสวาดก็ไม่สีสวาดสีเปิดหมดเลยแต่แต่ก็คิดว่ามันสวยแบบ ในรูปแบบของมัน เกิดมางี้เนาะ เนาะลูกเนาะเกิดมางี้ก็ต้องสภาพนี้แหละ ต่อให้ไม่มีขนพ่อก็รักเออ ดูสิเนี่ยดูเนี่ยโอ้โหนางสารมา ข้าว ทางนี้ แม่ลูก นี่ ลากกินอะมองกล้องมา อืมมันมันใหญ่นะวะ นี่ คืออาหารแมวครับกินผักมั่งลูก กินผักมั่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวไปช่วยพ่อ รดน้ำต้นไม้ เข้าใจป่ะ น่าสงสาร มาลำบากตากตำอยู่กับพ่อ บ้านอิฐบ้านปูนก็ไม่ไปอยู่กับเขา มาอยู่กับบ้านไอ้เงาะ โอ้มาตกระกำลำบากอยู่กับพี่อาร์ต นะ มันก็เลย มีความสุขแค่นี้แหละ เท่าที่พอมีได้ บ้านป่าบ้านสวนเป็นบ้านของ เขาเรียกอะไรบ้านพระสังเหรอ บ้านรจนากระท่อมไอ้เงาะ มี รจนา ก่อนนี้มีรจนามาอยู่กับไอ้เงาะ เขาบ่นลำบากมากเลยไม่เจริญ ก็เลยต้องบอกให้รจนา ว่าที่ไหนอยู่แล้วสบายใจก็ตามใจ เขาก็ไปครับรจนาไม่มาเลยไม่มาหาไอ้เงาะเลย นี่ไอ้เงาะไอ้เงาะหงอยเลย สวยเสยไม่มาส่งเลย พูดแล้วน้ำตาจะไหล เราถ้าเราดีถ้าเราดีเขาคงไม่ทิ้งเราไปหรอก ลำบากแค่นี้ใช่ป่ะ เออคนอื่นเขาลำบากกว่าเราอีก เรายังมีวิชาความรู้ ทางด้านทำมาหากินเออเราก็ไปไหนอยู่ไหนก็ได้ เราต้องการช่าง นะครับ มาอยู่กระท่อมรจนาเนี่ยใต้ซุ้มกาละเวก อืมมันเป็นยังไงเนี่ยฮะ อืม อิ่มยังลูกอิ่มก็ไป บ้านสวยๆก็ไม่ไปอยู่กับเขา อ๋อสีเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ สีเป็นอย่างนี้ แต่หัวใจมันรักจริงนะครับมันรักเจ้าของคนเดียว อืม เอ๊ะผมจะกระ กระแนะกระแหนไปโดนใครเปล่าวะเนี่ย อิ่มยังลูก แล้วผักไม่กินเนี่ย กินผักด้วย จะได้ครบอาหารหลักห้าหมู่ จะย่างอิ่มแล้วอิ่มแล้วไป